หวัดดีทุกคน และนี่ก็คือคุณตอนฝึกทำอาหารครั้งแรกแล้วน้ำมันกระเด็นใส่ เดี๋ยวไก่หายอย่างนี้ต้องทอดไก่ เฮ้ยจะไม่กระเด็นน้ำมันกระเด็นใส่ อือหือกูนึกว่ากูจะรอดไปได้ซะแล้ว ลาก่อนทุกคน นั่นใช่เพื่อนมึงหรือเปล่า อันว่ากูมาช่วยแล้วเพื่อนซานะใช่ไหมยิงแม่งเลยใช้ปืนอย่างนี้กูถอยเลย และนี่ก็คือคุณเมื่อเพื่อนมาขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณ เฮ้ยเพื่อนกูขอเบอร์หน่อยดิ แต่โทรศัพท์กูมันพังแล้ว งั้นเดี๋ยวกูค่อยขอมึงวันหลังก็ได้ เออนั่นโทรศัพท์ใคร เพลงวันฮาโลวีน เอ้ยคอกู คอกู เอ้ยเหลือห้าวิรีบวิ่งแล้วเพื่อน อ่ะกูมาถึงละเอาละเพื่อนอ่ะเอ้ยเพื่อนทำไมมึงไม่ได้วิ่งมาวะ นั่นไง คริสเตียนคุณได้ทำความสะอาดเออ เออชิบหายแล้ว มึงตาย เดี๋ยวมาแป๊บ โอ้วางโทรศัพท์ทิ้งไว้อย่างงี้ เป็นนักวิทยาศาสตร์เลย เราต้องทำได้ เยี่ยม เขาเป็นตัวตลกครับ โอเค เขาชื่อว่าโรนัลด์แมคโดนัลล์ครับ โอเค แล้วเขาก็เอาชีสเบอร์เกอร์ให้ผมอ่ะ มึงออกไปจากออฟฟิศกูเลย และนี่ก็คือแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนในชีวิตจริง ซูเปอร์แมน มึงเรียกกูใช่ไหมหักคอแม่งมันจะไปยากอะไรวะ โอ้กลับไปหาเหนียวไก่ต่อเดี๋ยวเสียเวลาชิบหายเลย
I'm living my life, I'm living my life, I'm living my life. I'm living.
พูดเครียดอะไรวะ นายอยากจะเล่นเกมไหม อยากเซ่มาเล่นก่อน วันนี้ทุกคนวันนี้จะมาดูบ้านของผมกัน ผมเพิ่งถอยเฟอร์รารี่มา ทีวีจอยักษ์ โซฟานุ่มๆก็มีนะ มึงมาทำอะไรบ้านกูวะ นี่มึงสายแล้วนะ มึงอยู่ไหนเนี่ยโถเพื่อนรถแม่งโคตรจะติดเลยเนี่ย อีกแล้วเหรอ เนี่ยรถแม่งติดโคตรๆเลยเนี่ย โอ้กูแค่เทซีเรียล โอ้โหเสียงเทนมอย่างกับทอร์นาโด โอ้โหนี่มันไททันเดินยังไงวะเนี่ยเกสแกน what the f ฮะคุณตำรวจจะทำอะไรครับ กูถ่ายเก็บไปหมดเนี่ยเดี๋ยวกูปรับเลนแป๊บ กล้อง ไอโฟน ก็มีนะ โอ้นี่มันเพลงโปรดกูนี่ว่ะ เอาอะไรวะ คริสเตียนเราสายแล้วนะ กูไม่สนอะเอ้ยนี่นายจะไปไหนเนี่ย ผมจะออกไปซื้ออาหารหมามาเพิ่ม แต่เราไม่มีหมา ต้องพูดอย่างนั้นไม่งั้นกูมาไม่ได้ เดี๋ยวกูชาร์จโทรศัพท์แป๊บ เฮ้ยเสียงตะกี้แม่งได้ว่ะ เออว่ะ แค่เสียงช้ามันจะเอา มันสุดๆ
Look at my dad, bitch. Yeah. Look at my dad, bitch. Dad.